เกมนี้ครับ เป็นอีกเกมหนึ่งที่โคตรมันจริงๆระหว่างอาจารย์หนูทองเนี่ย พบกับอาจารย์หนูเพชร ศึกนี้ครับอาจารย์หนูทองอาจารย์หนูเพชรสู้กันนะครับ ในการแข่งขันนะครับศึกขุนทองคำนะครับ ครั้งที่หกนะครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้า เดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับคู่นี้ว่าผลจะออกยังไง อาจารย์หนูทองเนี่ยฝั่งสีขาวครับ สีแดงเนี่ยอาจารย์หนูเพชร ท่านผู้ชมครับมีเรื่องอยากจะขอร้องเรื่องหนึ่งครับ คือท่านผู้ชมที่รับชมคลิปของเราถ้าเกิดว่าชื่นชอบก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะครับยินดีเลย ขอฝากด้วยนะครับ ก็ต้องขอฝากท่านผู้ชมด้วยทั้ง Facebook และ YouTube นะครับ ขอฝากด้วยจริงๆหรือท่านใดสนใจสนับสนุนโดเนทนะครับค่าขนมค่าผู้จัดทำก็ขอฝากด้วยนะครับ อ่ะเริ่มเลยนะครับจังหวะนี้ครับสีขาวอาจารย์หนูทอง เปิดมาครับสีขาวเปิดโคน สีแดงเดินเม็ดครับอ่าจะเป็นทรงไหนหรือเปล่าครับ สีขาวเดินม้าสีแดงเดินโคนครับ สีขาวเปิดม้าเทียนครับอาจารย์หนูทอง สีแดงเดินโคนสีขาวเปิดเบี้ยครับ หน้าเบี้ยลักษณะคล้ายๆกับม้าเทียมโคนในผล สีแดงเปิดเบี้ยครับสีขาวเดินเบี้ยขึ้นมาตำแหน่งที่จอจันสี่อีเหนาแทงกลิด แต่มีสีแดงเดินเบี้ยครับหน้าเบี้ย หมากเม็ดซ้าย สีขาวแทงสูงครับเอาแล้วครับม้าเทียมแทงสูงครับ จังหวะที่อาจารย์หนูทองเลือกแทงสูงครับ ปักษาแหวกรัง สีแดงเดินเบี้ยครับตำแหน่งที่คอควายห้า สีขาวเดินเม็ด สีแดงเดินมาครับคู่กินเบี้ย ตาเดินหมากสีขาวครับเปิดเบี้ยขึ้นมาที่งองูสี่ ผู้พันธนาการ สีแดงกินตัดสีขาวกิน และสีแดงเปิดเบี้ยครับ ตาเดินของหมากสีขาว สีขาวจังหวะนี้เลือกที่จะเดินม้าขึ้นมาครับ จังหวะนี้ท่านผู้ชมครับคงจะเคยรู้จักกันนะครับม้ามังกรเป็นยังไงเดี๋ยวดูครับจังหวะนี้ครับอาจารย์หนูทองเดินมาอย่างดีมากครับ สีแดงเดินเม็ดครับโอ้โหจังหวะนี้อาจารย์หนูเพชรชูดเลยครับอินทราขว้างจักร สีขาวไม่กินครับดูครับ เดินม้าขึ้นมาตำแหน่งที่ชอชิงสามครับ ม้ามังกร หรือสิบแปดฝ่ามือพิชิตมังกรนั่นเองครับ จังหวะนี้สีแดงขึ้นมาตำแหน่งที่จอจันเจ็ด สีขาวเดินเม็ดครับ จังหวะนี้เรือออกมาตำแหน่งที่ชอช้างแปด กุมภกันทดน้ำสีขาวขึ้นโคนครับสีแดงเดินม้าคูอีกครับ จังหวะนี้ครับรามาสูรขว้างขวานคูกินกลางกระดานแล้วสีขาวถูกบังคับ ย่ำยีจิตใจอาจารย์หนูทองกินตัดสีแดงกิน สีขาวชูโคนขึ้นมาจังหวะนี้สีแดงนำม้ากลับครับอาชาจำศีล สีขาวเดินเรือครับอาเดินของหมากสีแดงครับสีแดงชูดเบี้ยเข้ามาเลยครับ ดูครับอีเหนาแทงกลิดครับแต่มีสีขาวกินสีแดงกินสีขาวเดินม้าขึ้นมาตำแหน่งที่ยอหญิงสี่ พญายมคมธรณี ตาเดินของหมากสีขาวเดินม้าครับสีแดงยันเบี้ยครับหมอนยันหลัก เดินหมากสีขาว สีขาวดูครับ โอ้ชูดเบี้ยขึ้นมาครับตำแหน่งที่ชอชิงห้าครับกายสุบรรณไร้พ่ายครับจังหวะนี้ชูดเข้ามาเลยครับอาจารย์หนูทองครับ อยู่ต่อก็ขวางทางเม็ดครับอาจารย์หนูเพชรจวบครับจังหวะดีครับสไตล์ของอาจารย์หนูทองก็ชื่อเรื่องการบุกครับ ถ้าเกิดมายืนติดเบี้ยความเป็นตัวเดียวนี่คงจะไม่ถึงกับสุขอุราของเขาสำหรับอาจารย์หนูทองแต่มีสีขาวเดินเม็ดครับ สีแดงเดินมาขึ้นมาสีขาวชูดขุนขึ้นกับตำแหน่งที่งองูสอง ตาเดินหมากสีแดงครับสีแดงชูดมาครับ สีขาวกิน สีแดงใช้ม้ากินคูกินครับ บรรพตถล่มทับ สีขาวเดินเรือครับคูกินเบี้ยตำแหน่งที่ยอหญิงหก ตาเดินของหมากสีแดงครับ สีแดงเดินเรือตำแหน่งที่ยอหญิงแปด สีขาวเดินเรือครับเอาแล้วครับ ตำแหน่งที่ยอหญิงห้าครับ ยอเขาพระสุเมนตาเดินของหมากสีแดงครับสีแดงเดินขุนครับเอาครับจังหวะดีครับต้องใช้ขุนมาคุยเหมือนกันครับสีแดงอาจารย์หนูเพชร สีขาวดูจังหวะนี้ของอาจารย์หนูทองครับสโลภาพช้าอีกทีครับมากินกับอะไรครับเบี้ยครับท่านผู้ชมครับองคตควงพระขันครับ สีแดงกินและสีขาวครับรออยู่แล้วครับ กินรุกตำแหน่งที่ชอชิงห้าสถานแปดทิศ สีขาวนั้นกินตัดสีแดงเดินขุนครับและจังหวะนี้สีแดงนั้นเดินขุนขึ้นมาสีขาวชูดเรือที่ยอหญิงห้าอีกครับ โอ้โหจังหวะนี้พาลีลังทวีปครับขวางทางปืนจริงๆ สีแดงเดินมาครับอาชาจำศีลที่จอจันเจ็ดสีขาวลุกโอ้โหจังหวะนี้เอียงครับจานุเพชรถอยขุนมาตำแหน่งที่ชอชิงเจ็ดเซมีสุดครับจังหวะนี้สีขาวเดินเม็ด สีแดงขึ้นขุนครับ ตาเดินมานี้สีขาวถอยเรือกลับ ดูครับสีขาวเดินเรือนะครับหนุมานแหวกฟองสีแดงเติมโคนขึ้นมาครับ ไปอีกครับสีขาวขึ้นโคนตำแหน่งที่จอจันสามยังไม่หยุดครับจันหนูทองครับโหดจริงๆสีแดงเดินโคนตำแหน่งที่งองูเจ็ด สีขาวขึ้นโคนครับโอ้โหเดินหน้าฆ่ามันอีกแล้วครับจันหนูทอง จังหวะนี้สีแดงเดินมาครับ อาเดินของหมากสีขาวครับจังหวะนี้สีขาว เดินขุนครับตำแหน่งที่คอควายสองกะยืนในที่ที่ปลอดภัยกายสุราอมตะนะครับตาเดินหมากสีนี้เดินแดงนะครับสีแดงเดินมาตำแหน่งที่ชอชิงแปดสีขาวเดินขุนครับกายอสุราอมตะแน่นอนครับ สีแดงขึ้นโคนมาอีกครับจังหวะนี้สีขาวเดินโคนครับไม่ได้ใช้งานอะไรครับโอ้โหกินเงินเดือนครับแต่นี้สีแดงชูดอีเหนาแทงกลิดครับสีขาวบังครับวิรุณจำบังตำแหน่งที่กอไก่สี่สีแดงเดินเรือครับจังหวะนี้ชูดโอ้โหสีขาวที่เดินเรือมากันตานิด professional fake เลยนะครับท่านผู้ชมครับม้าจะมาครับและเรือจะชูดแต่ว่ายาดุทองรออยู่แล้วครับสีแดงเดินมาจานุเพชรท้าทายอำนาจรัฐตำแหน่งที่กอไก่ห้า สีขาวเดินเม็ดครับ อินทราขว้างจักร สีแดงกินครับและนี่คือจุดเปลี่ยนของเกมครับจานุทองชูตำแหน่งที่คอควายหนึ่งครับ พาลีหลังทวีปแต้มนี้สีแดงเดินโคนกลับเลยครับเกิดปัญหาแล้วครับสีขาวครับดูครับ คู่กินม้าครับแลกกับเม็ดซึ่งจังหวะนี้จานหนูทองนั้น เดินเรือเข้ามาแบบทิ้งทุ่นและดูจานหนูเพชรแก้จังหวะนี้ครับ เรือตำแหน่งที่จอจันแปดครับ มายาลาสะกดทับคู่กินโคนตำแหน่งที่จอจันสองเหมือนกันครับถ้าเธอกินมาฉันกินลุกครับ แต่เม็ดตัวนี้มีปัญหานิดหน่อยตาเดินนี้เป็นตาเดินของหมากสีขาวซึ่งจานหนูทองนั้น พอใจอยู่แล้วครับม้ากับโคนครับจานหนูทองจวบตำแหน่งที่กอไก่ห้าสีแดงกินรุก สีขาวเดินขุนครับ สีแดงเดินเรือครับตำแหน่งที่ชอชิงสองท่านผู้ชมครับ อย่าคิดว่าอาจารย์หนูเพชรท่านไม่เห็นนะครับ แต่เกิดว่ากินเนี่ยเขากินกดครับถ้าเรือไปผูกเขาชูดโคนมานี่เปิดไม่ออกครับท่านผู้ชมครับตาเดินหมากสีแดงเดินเรือครับสีขาวกินครับ และดูครับกินธรรมดาเนี่ยต้องใส่โลกไม่จำครับอาจารย์หนูทองเล่นแหวกกลางกระดานเลยครับ หนุมานแหวกฟองตำแหน่งที่งองูห้าตาเดินหมากสีแดงครับเดินโคนขึ้นมาอีกครับที่จอจันหก โอ้จังหวะนี้อาจารย์หนูทองกลับไปกินอีกครับ ดูครับเก็บตงครับแต้มนี้ สีแดงเดินโคนครับแต้มนี้นะครับอาจารย์หนูเพชรนั้นอาจจะกังวลเรื่องเวลาครับแต้มนี้เรือกินฟรีครับท่านผู้ชมครับแต่จังหวะอาจารย์หนูทองนั้นบอกไม่ครับเล็กๆไม่ เดินเม็ดกลับมาครับกะเล่นปลายกระดานตำแหน่งที่จอจานห้าครับ ฮิรันม้วนแผ่นดิน สีแดงเดินโคนครับแหวกเข้ามาครับนกคุ้มเข้ารังตำแหน่งที่ จอจันสี่จังหวะนี้อาจารย์หนูทองจวบลุกอีกครับสีแดงเดินขุนครับ ใช้เดียวพันลี้ สีขาวเดินเรือตำแหน่งที่ขอไข่หกและดูสีขาวเดินเรือสีแดงเดินเรือครับที่ชอช้างสองครับ ดูเหมือนจานหนูเพชรนั้นคงเหนื่อยอยู่ครับ จังหวะนี้สีขาวกินนะครับ สีแดงเดินเบี้ยขึ้นมาที่ยอหญิงห้า สีขาวรุกครับ ดูครับดูการขีดเส้นของอาจารย์หนูทองครับ ดูครับพิเภกจับยามครับแต้มนี้ ขุนสีแดงยังไงครับดูขึ้นมาครับจังหวะนี้ไม่กลัวครับอาจารย์หนูทองบอกเธอต้องลงไปข้างล่างก่อนครับ สีแดงเดินขุนหลบไปตำแหน่งที่ยอหญิงเจ็ดนาคมุดบาดาล สีขาวดูครับทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลังแล้วครับอาจารย์หนูทองครับ โอ้ยและจังหวะนี้ครับ อาจารย์หนูเพชรครับกินครับน่าจะเป็นเพราะเวลาอาจารย์หนูเพชรเหลือน้อยด้วยนะครับแต้มนี้ครับเป็นแต้มที่ถือว่าเด็ดขาดสำหรับอาจารย์หนูทองครับ ดูครับขุนยักษ์จับลิงครับแต้มนี้ลงไปหล่นครับท่านผู้ชมครับ โอ้แต้มนี้ครับสุดท้ายต้องขึ้นมาได้ตาเดียวครับจานุเพชรลุยครับฉายเดียวพันลี ดูครับเปิดลุกครับตำแหน่งที่ชอชิงห้าครับโอ้ยสีแดงขึ้นขุนครับตามหาติ๋มแต้มนี้อาจารย์หนูทองกินครับติ๋มเก็บเห็ด โอ้สีแดงเดินเรือขู่กินโคนครับโอ้อาจารย์หนูทองเดินแบบฟรีสไตล์เลยว่ายน้ำท่าผีเสื้อด้วยครับแต่วันนี้สีแดงหงายเบี้ยครับหนุมานข้ามลงกา พอสีขาวเดินขุนปั๊บครับท่านผู้ชมครับสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คืออาจารย์หนูเพชรนั้น บอกเยอะเหลือเกินไม่ไหวครับขอยอมแพ้ครับท่านผู้ชม อ่าเกมก็จบลงแบบนี้ครับ ส่วนตัวที่ผมก็ไม่อยากก้าวล่วงเกมในอดีตของอาจารย์นะครับเดี๋ยวมาดูครับจังหวะนี้ว่า ถ้าเล่นต่อไปเนี่ยผลจะเป็นยังไงผมสมมุติเลยนะครับเดินแบบง่ายๆกันเลยท่านผู้ชมครับ อ่ะสีแดงเดินเรือครับ และสีขาวเดินโคนนะครับ จังหวะนี้สีแดงเดินเรือไปอีกครับอ่ะ ดูให้จบเกมกันละกันนะครับท่านผู้ชมครับ อ่ะขึ้นขุนไปครับ เราก็มาสรุปกันครับเนี่ยผมเชื่อว่า สีขาวเนี่ยคงจะไม่ยอมหงายเบี้ยจนหมดแน่ นะครับ ก็ไปครับสมมติว่าต่อไปเลยแล้วกันครับให้เห็นชัดๆกันเลยครับ โอ้โหดูครับดูจังหวะแบบนี้ครับ โอ้โห แบบนี้ค่อนข้างจะเหนื่อยแล้วครับ ดูครับเดินหน้าฆ่าอย่างเดียวครับ ลุกครับ เพื่อท่านผู้ชมครับเดินให้จบครับ ถ้าเดินเข้ามาทางด้านซ้ายนี่โดนอีแพมแน่ครับท่านผู้ชมครับ ดูการล้อมครับล้อม โอ้โหดูครับ ยุทธการป่าล้อมเมืองเลยครับอย่างนี้ โอ้โหรอเพียงแค่เวลาครับ ดูครับท่านผู้ชมครับดูต่อเข้าไปเลยครับเอา แบบนี้เอาผมกินแล้วกันนะครับ เอาแล้วผมกินตัวนี้ครับ ได้ยังไงดีครับเนี่ยเอาไปครับไปครับ ไปครับอ่ะดูกันครับจังหวะนี้ควงครับควงอภัยวงศ์ เอาไปครับไม่ได้สนใจแล้วครับสีขาว กินขุนอย่างเดียวครับ เดี๋ยวเล่นตับแตกครับจังหวะนี้ และดูครับคลอสเลยครับแต่นี้หล่นครับท่านผู้ชมครับ โอ้สีแดงก็จบลงแบบนี้ละกันนะครับท่านผู้ชมครับให้เห็นภาพชัดๆเนาะนะครับตอนจบก็จะประมาณนี้เพราะว่ามันเหลือเยอะจริงๆครับสำหรับจานหนูทองที่เขาเหลือนี่ เนี่ยครับบางทีก็เป็นการเปิดโลกทัศน์นะท่านผู้ชมนะ หมากระดับมือใหญ่ที่จานหนูทองนะครับ เทสตัวนะท่านผู้ชมครับผมขออนุญาตกอนะท่านผู้ชมครับ จังหวะที่จานหนูทองเนี่ย ที่เด็ดที่ขาดนะครับในการแข่งขันเนี่ย มันต้องวัดนะท่านผู้ชมครับวัดมันมันต้องลุ้นอะไรหลายอย่างนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวอาจังหวะนี้ครับที่ จานหนูทองตัดสินใจท่านผู้ชมครับตัดสินใจโจบเข้าไปเนี่ย โอ้จังหวะนี้ครับท่านผู้ชมครับมันมันมัน เขาต้องอ่านกี่ชั้นครับท่านผู้ชมครับเราก็ดูจังหวะนี้กันนะท่านผู้ชมครับ ดูครับกินอย่างนี้เลยครับโอ้โหแล้วดูครับ ครับและนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่ นักหมากรุกนะครับเวลาไปแข่งขันกันเนี่ย ก็ก็จะเจอจุดแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ คือจุดหนึ่งที่อาจารย์หนูเพชรเนี่ย เดินโคนขึ้นมานะท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับจังหวะนี้ครับบางทีเวลาเนี่ยมีผลนะท่านผู้ชมครับ เวลาในการแข่งขันนะมีผลมันบีบผู้เล่นนะครับคิดไม่ทันนะ เวลาเนี่ยบางทีมันบีบทำให้เราคิดต้องรีบเดินครับไม่งั้นเวลาหมดแพ้แน่นอน อย่างเงี้ยฟรีครับ แต่อาจารย์หนูทองก็เลือกเดินเม็ดนะครับเพราะว่าอาจจะ มีผลเรื่องเวลาด้วยทั้งสองฝั่งนะครับมันใกล้เข้าช่วงปลายเกมแล้ว นะครับระดับรุ่นใหญ่เล่นกันนะอาจารย์หนูทองสุดยอดจริงๆนะครับ เป็นคู่ปรับเก่าของอาจารย์บุญสืบเลยก็ว่าได้ นะครับเกมนี้ก็จบลงครับ โดยอาจารย์หนูทองเป็นฝ่ายชนะนะครับ ให้เสียงภาษาไทยโดย อินซี เขกเข่า Radio